เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมวันนี้นะผม Research Day นะฮะอยู่กันที่มทเช่นเคยนะแต่ว่ามี Event พิเศษนะครับมาเปิดรัวทองจะมีพี่บูนะครับโปโกเทนเนอร์แล้วพี่หมีมาช่วยนะครับมีขี้เกียจเพิ่งได้อัดคลิปนะมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวมีถ่ายรูปตรงไหนดีส่วนเทียมเหมือนเดิมแล้วกันเนาะมันมืดป่ะพี่ เราตรงนี้แป๊บเดียวไหม เนี่ยถ่าย
ไม่จะถ่ายก็ถ่าย
เรานัดไว้ครึ่งไง 2-3 นาที
นัดเท่าไหร่บ่ายครึ่ง
บ่ายครึ่งครับ เดี๋ยวบ่ายครึ่งรบกวนถ่ายรูปหน่อยนะครับอีก2 นาทีครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ขอร้องหรือบังคับเนี่ย
ฮะ รบกวนไงพี่รบกวนต้องใช้เสียงดังนิดนึงเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินวันนี้10 กว่าเสานะครับผมนี่ทีมงานพี่หมีพี่บูมาช่วยกันนะครับผมมีไม่กี่อันหรอกนะนี่ขอบคุณมากมากเลยนะครับวันนี้เราก็ จะเน้นในการเปิดตรงนี้นะฮะ ไปละไปยืนให้หน่อยไป เมื่อกี้ลืมอัดจอไปถ่ายรูปมาโหแล้วสีทองหายหมดเลยตอนนี้เอารูปมาดีกว่าเอารูปมาโชว์ตามนี้เลยนะครับนี่ทุกคนโหเป็นไงสีทองอลามนะครับผมเป็นไงสวยงาม 13 ถึง 14 เสาอะผมไม่ได้นับอะเปิดมาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้กำลังจะบ่าย 2แล้วนะครับน่าจะลดลงแล้วนะครับตอนนี้ดีแล้วที่ฝนไม่ตกเต้ <laughs> เมื่อกี้ฝนมันจะตก นี่นะครับเราก็จะหมุนเสานะครับทุกคนหาตัวของเหรียญนะครับเอาไวโวกิมิกูนะครับผมวันนี้จัดกันมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรารอ Event สักครู่นะครับตอนนี้ก็มีเสาทองอยู่ประมาณนี้นะเปิดไปเรื่อยๆวันนี้มีของมาแจกโคตรเยอะเลยนี่มีนี่ด้วย โคตรสวย สวยมากนะครับพี่บูปิ้นมาให้นะครับผมนี่นะเป็นรัวทองหมุนได้นะครับโคตรเท่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โปโกเทนเนอร์
ครับ <laughs> เสียงดังขึ้นมาจนไมค์พีคเลย <laughs> มีนี่ด้วยพี่มีหาวิธีแจกด้วยนะ
ใน YouTube 22 บาทเอ้ย22 22
นี่นะทุกคนวันนี้
ดาว
ขนมเยอะเลยนะครับ นี่เราขนมมาแจกกันนะมีของมาแจกนะแล้วก็มีน้องเอาเงาะมาให้กินด้วยนะเคยเห็นป่ะเงาะอบแห้ง
ก่อนปิดแอปยังได้นะปิด
โคตรแปลกนะอร่อยดีนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ปิดแอปก็แลกแอปไม่ได้
เดี๋ยวมี Event นะเล่นกิจกรรมกันนะ ตอนบ่าย 2 กว่าๆนะครับผม มาทุกคนครับเราหมุนเสา ชวนนู่นเลยวันทันอ่ะชวนจี๊ดเลยโอ้พี่ต้องแบกมาแล้ว <laughs> ผมจะแซงพี่ไปตลอดอ่ะตั้งนานนะตอนนี้ไม่ได้เข้าเลย <laughs> เดี๋ยวเราโวกิมิกูให้ดูตัวหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนมันจะใช้เหรียญทองเนี่ยครับทุกคนโคตรเยอะนะฮะ999นะครับแต่ว่าพอดีเรามีอยู่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยววัวไปอันหนึ่งแล้วกันเนาะจริงๆอยากวัวตัวที่ดีกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววัวกันไปตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับผมป๊าบ ใช้ไป999ป๊าบเปิดเด็กกันนะครับ นี่มัน9896เนาะตัวนี้นะครับผมจริงๆอยากได้ Attack เต็มแต่ว่าไม่ได้ไปเดินเท่าไหร่นะครับจริงๆมันสามารถแลกกล่องทองได้ด้วยนะครับมันใช้ Nintendo Switch แลกนะครับแล้วก็เรา เอากล่องทองเนี่ยไปเปิดนะจะคล้ายๆกับเมลตันนะครับผมลูกอมเมลตันนะ นี่นะครับผมนี่จะได้ตัวนี้นะไอกระเป๋ามันเห็นบ้านเนี่ยกระเป๋า กระเป๋าที่เราได้จากโปเกมอนโกเนี่ยมันเอามาคาดเอวเป็นเข็มขัด <laughs> อย่างเท่เลยเป็นไงเมื่อกี้กระเป๋าผมว่างประมาณ200อะทุกคนหมุนเสาไม่กี่ทีเต็มตึงมากนะ Event นี้บอล158ทิ้งนะครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่ม Event แล้วนะอีกไม่กี่นาทีนะครับไม่อึดใจเดียวนะเช็คอินก่อนนะทุกคนเช็คอินตรงนี้ด้วย2 โมงแล้วครับมา
อ๋อโมแล้วโมแล้ว
ผมลิงตัวแรก
ไอ้นี่ลิงตัวแรก
ลบก่อนนะ
ผมแหละผมแหละ
มาแล้ววะมาฉาย บอลเต็ม <laughs> เข็มขัดไกริวต้องเป็นของเราเราเล่นด้วยนะรอบนี้ฉายไม่นี่อีก ใครได้ shiny ตัวแรกมารับของได้เลยนะครับพี่หมีเขาให้อะไรนะรอบนี้ไคริว
ใครเร็ว
ลิงตัวไหนก็ได้2ตัวเนี้ย shiny ตัวอื่นไม่เกี่ยวนะ
อุ้ยผมได้แล้วพี่หมีนี่
ยังจับไม่ติด
จับไม่ติด
เอาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูพี่หมีนี่นี่
มันคนละลิงกันพี่
พี่หมีพี่หมี นี่นี่
เอาไป
เย้
อายุศูนย์เปล่า
กระตุกแล้วอะ
พี่หมี
มุนเสาทำ quest เต้ร้อนเปล่ามานั่งด้วยกันมะ ออกไปแล้ว
มีอะไรอีก
มีอันนี้ได้ป่ะพี่หมี
มีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
อันไหน ตัวไหนอะ
อันนึงนั่นน่ะ
ไม่งั้นเราได้กันไปแล้ว
อันนี้ขอลิงเมลอนน่ะ
ลิงชิงบอล
ลิงเมลอน
ลิงชิงบอลไชนี่
เอาเลยได้แล้วได้แล้วลิงเมลอน
ไหน
เฮ้ยได้แล้ว
ไหน
ลิงเมลอน
วันนี้หรือเปล่า
ไม่มันเพิ่งปล่อยมันเพิ่งปล่อย
ปล่
<laughs>
พี่ลิงมันเพิ่งปล่อย
อยไปแก
เฮ้ยมันลิงจริงๆว่ะมีแต่ลิงเต็มไปหมดเลย
ใช่
เก็บนะสารุโนริอย่าทิ้งนะไอ้ป้อมทิ้งได้ไอ้ป้อมอ่ะ นี่พี่หมีเอาแจกอันนี้หน่อยพี่ เนี่ยทุกคนเราจะต้องเคลียร์ quest อย่างนี้ไปนะครับผมซื้อบัตรเหมือนกันมันให้เคลียร์ quest เนาะ15 quest
15 quest 2 อัน
2 รอบอ่ะ
ใช่
โอ้มันต้องได้ shiny บ้างดิวะใช่แต่หมายถึงว่าก็30ตัวโคตรตึงมา
ใช่ไงแต่มันว่า อ๋อมันสองตัวไงมันมีไอลิง
ฉาย
ไอลิง
มา ฉายไม่นี่ครับ 1020
ใครกล้วยขาดครับ
กล้วยขาด
โอ้โห
มันไม่มีที่จะเล่นแล้ววะ39 บาทเองมาฉาย แต่อยากได้2ตัวนี้กว่าได้อะไรนะปิกาจู ปิกาจูขยิบตาอันนี้คือไม่รู้ว่าจะรีตอนชั่วโมงต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะไม่งั้นต้องเดินนะถ้ารีนี่สบายเลยตรงเนี้ย
ไม่งั้นได้ย้ายถิ่นค่ะ
<laughs> โอ้แล้วดูของให้ย้ายยังไงก่อนวันนี้เราเคลียร์เสาไปจะหมดแล้วเหรอเนี่ยมันมีเสาหลุดด้วยทุกคนฮะไม่ได้ใช่เสา quest นะฮะโอ้โหเซนกีฟหลุดไป2อัน เต็มแล้วพี่ 8,300 แล้วพี่ตอนนี้เราเป็นคนรักโปเกมอนกันพี่ทิ้งไม่ลง
ได้แล้วเหรอ
<laughs> อะไรอะ
ป้าป่ายังไม่ได้
ตัวอะไร
ลิงชิง
เอ้ยลิงชิงบอลโคตรเท่อยากได้บ้างอะจะไม่รับ quest เลย research 9 10
ผมรอรับทีเดียว 15 อัน
ใช่ 15 อันใช่ป่ะตอนนี้10แล้วแต่เสาหมดแล้วอะ3 ไนท์โทครับ เครื่องโคตรร้อนทุกคนแบบร้อนแบบร้อนร้อนมาก13นี่แบบ
โอ้ผม13แบบโอ้โห
14ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อู้ได้อีกแล้วอ่ะได้แต่อีลิงนะ
โอ้16ต้องมาแล้วโอ้ย16 <laughs> มาใช
เอาเลยครับเอาเลยหยิบได้เลยครับโอ้โหรวบไปเลยได้เลยครับรวบไปเลยได้เลยครับเนี่ย
่ <laughs> หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
รวบไปเลยครับโอ้โห
ใช้นี่ละ
ครับผมถ้าได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่2ตัวนี้มารับอันนี้ได้อันหนึ่งครับได้ลิงคิงบอลแล้ว
ผมอุตส่าห์เล่น
ขาดอีก4 quest ครับผมไม่ถึงแล้วว่า4 quest เราต้องเดินไปหาแล้วทุกคนตรงนี้หมดแล้วครับสังเกตจากมุมข้างบนนะฮะทางซ้ายนะทุกคนมันจะมีรูปกล้องส่องทางไกลอยู่นะครับอันนี้คือเราทำ quest ไปแล้วเนาะเราต้องเดินไปหานะฮะตอนนี้เรามีข้างหลังนู้น2อันที่น่าจะไม่ถึงนะครับเดินไปหยิบแป๊บหนึ่ง2เสาเคลียร์หมดละแป๊บหนึ่งนะเอาศาลาตรงนี้ยังไม่เคลียร์เฉยเลย quest อะไรวะ power up 3 ครั้ง1 2 3วันนี้เสาไดนาแม็กที่นี่มอทอมีแต่เต่านะเต่าทั้งนั้นเลยเต่าไปกี่เสาเนี่ยเต่าไป4เสาตรงนี้ไม่ขึ้นเลยพี่มันไม่มีร้านอาหารไม่มีใครขอไว้ไงเป็นศาลาโล่งๆอะไรเงี้ยอุ้ยกาดอนเกิดอยู่ๆก็เกิดเหรอเฮ้ยไปขิงตีกาดอนมา ฉายไม่นี่ครับเดี๋ยวผมต้องไปข้างหลังนิดนึง ยังไม่ได้รับกระเป๋าไหมอ่ะพี่มาเอากระเป๋าก่อนรับได้เลยครับรบกวนพี่ๆด้วยครับฉาย2 3อ่ะโอ้โห2285เราไม่ยอมตีเลยได้โยนเอง มีใครได้ไชนี่ที่ไม่ใช่มอนกิจกรรมไหมครับจริงเปล่า
อ้าวได้กาดอน
ฮะ
ไม่ใช่จะหาเรื่องเขานะเขานิ่งนะเว้ย
พี่เมียไหนอะให้เลือกเลยใช่ไหม อันนึง ไชนี่ที่ไม่ใช่ตัว Event ใช่อีกอันนึงเหมือนกันเหรอพี่หมี ถ้าเปิดรัวทองช่วยชาวบ้านเขาก็จะได้นี้ ไม่มีอีกมีขนมอ่ะไก่ย่างไปกิน <laughs>
ได้ยัง
เนี่ยอันนี้อร่อย นี่อร่อย เอ้ยพี่บูการันตีข้าวมันไก่อร่อยมากมา สาย13เองอ่ะ
ครบแล้ว
มาทุกคนเรามารับอันนี้กันก่อนเลยแล้วกัน
ใช่มา15 พอดี
30 เสา เฮ้ยมันถึงเหรอพี่ว่าพี่ก็รับหมดแล้วนะ
ชาส้มตำ
อีก2 เสาไปข้างหลังไป
น้ำแจ่ว
มาทุกคนครับเดี๋ยว น่าจะ15เสาครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผม จับจากตรงนี้เลยนะครับมันจับ30ตัวทุกคนโคตรเยอะนะฮะ
ผมเสร็จแล้วเนี่ยพี่
ผมขออนุญาตปิดโกพัทก่อนเลยฉาย
ผมครบแล้วเนี่ยแก้ตัว ลิงแล้วผมก็นอนละ
เฮ้ยร้อยเท่าไหร่1033
1042ยังไม่ร้อยเลย
เอาเหรอ
96อยู่
มาฉาย กินขนมเร็วฉาย มันต้องมาตัวหนึ่งใช่ไหมเหมือนเรามีตัวหนึ่งแล้วนะผมว่า ยังไม่มา 1,900 น่าจะอ่อนมากๆครับ ปั๊บ เฮ้ยทุกคนมันจะตึงขนาดว่าจะไม่ได้เลยนะครับมันก็เกินไปหน่อยปะถ้าไม่ได้เลยอะ2 quest นะครับปั๊บ ลิงคุณไปกี่โมง ทางนู้นทางนู้นนะ
แต่หนูไป 2-3รอบก็คือแบบเตรียมแพ้ไปเลยอะ
มาอ่านกันต่อทุกคนฮะ มา ฉายยังไม่มี ฉาย มา ปั๊บ
โอ้พี่ลิงได้ เขาแบบเนี้ย
มาฉายโอ้โหมาแล้ว
อุ้ย 999
ตัวแรก กว่าจะมา มันไม่เห็นแจกไอตัวนั้นเลยอ่ะ มันแจกกิจมันสุ่มเหรอ
ผมครบแล้วพี่เต้
เอาถ้าไม่ซื้อก็จะได้ตัวเดียวเหรอ อันนี้สำหรับคนซื้อเท่านั้นเลยเหรอ2 quest อ่ะ
ผมทำ quest ไงมันก็เลยได้เยอะ
อ๋อเหรอ นึกว่าขึ้นอยู่แล้วอันนึง <laughs> แล้วอีกอันนึงคือไม่ขึ้นอ๋อคือให้15ตัว2รอบนี่แหละครับคนไม่ทำกันบ้านนะเล่นอย่างเดียวนะ
ถ้าเป็นแบบว่าอะไรนะ
ฉาย มา16ตัวได้มาตัวเดียวเหรอเนี่ย ฉายโอ้โหมา2ตัว16ตัวเสามา15อันเนาะแล้วก็บวก1ข้างล่างนะครับมา2ตัว
ผม
ฉายอันนี้เราต้องได้ shiny ตัวหนึ่ง มาฉายอุ้ยมาแล้วโอ้โหปิดคลิปปิดคลิปอย่าลืมเอาขนมไปนะครับแลกกล่องเสร็จนะช่วยรับแล้วเอากลับบ้านไปทีฮะไม่รับขนมเอากล่องคืนเลย <laughs> มาฉาย โอ้โห2ตัวติดว่ะขิง
สาม
1294โอ้โหขิง
1,300
ขาดหนึ่งเสียดายอ่ะ มาอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบเลยแบบขาดหนึ่งเนี่ย <laughs> เกิดจากเสาทองไงเปื่อนมั่วฉายไม่นี่ครับ ฉาย มาฉาย จริงๆ2ตัวผมก็
โอ้ยผม
ดีใจแล้วครับจริงๆ เอาเลยหยิบได้เลยครับ
หยิบเลยหยิบเลย
เออพี่ใส่เห็นพี่ใส่ double
ฉายพูดมาเลยพี่ฟังอยู่ ฉาย อุ้ยมาอีกตัวแล้ว ฉายโอ้โห เฮ้ย4ตัวเลยลิงชิงบอลเนี่ยมาใบสุดท้ายฉาย ฉายไม่นี่ครับเรียบร้อยครับทุกคนครับอันนี้หมดแล้วนะครับผมสำหรับ quest today นี้นะฮะเรียบร้อยนะฮะแล้วก็2 quest 30ตัวเราได้ shiny ไป1 2 shiny ดีกว่าเนาะ1 2 3 4 5 6ตัวนะครับผมคือแบบว่าลิงชิงบอลมาเยอะเหลือเกินแล้วตัวนี้แบบว่าขู่98เสียดายไม่ร้อยไปเลยโถเอ้ยนะครับเดี๋ยว รอชั่วโมงนี้รีก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังเสาทองกันไปเรื่อยๆนะกำลังลุ้นอยู่ว่า quest มันจะรีทุกชั่วโมงนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องเดินนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับสักครู่นะ มาทุกคนครับผมมาเราปิดคลิปกันแล้วนะครับก็วันนี้ Event นี้ก็มีการจัดรถทองนะแล้วก็อย่างที่บอกนะขอบคุณพี่บูนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หมีมากๆนะที่แวะมาจัด Event ให้ตรงนี้นะครับก็เปิดกันสัก 3-4 ชั่วโมงอยู่นะครับเปิดกันเยอะไล่มาจนจบเลยนะครับก็มีของมีเคิงมาแจกเต็มเลยขนมแน่นๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมากันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกัน Event หน้านะครับเรา น่าจะมีแผนนะครับไปเล่นนะครับแถวนนทบุรีเหมือนกันนะครับ Event ต่อไปที่จะไป collab ด้วยนะครับก็ทางนู้นเขาจะเก่งเรื่อง PVP นิดนึงนะเราก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับผมที่เป็นสาย casual แล้ว PVP แค่กับแก๊งล็อกเก็ต <laughs> น่าจะต้องซ้อมนิดนึง <laughs> นะผมไปเป็นตัวแถม <laughs> เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าไปแน่นอนนะครับผมสำหรับงานที่นนท์นะเดี๋ยวรอกันก่อนนะยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าทีมของเราก็น่าจะไปกันนะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์อีกทีนะเผื่อมีใครได้ไปกันนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับผมรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วก็ Event ต่อๆไปนะครับสวัสดี